ตามด้วยครับผมนะเลสลอตต่อยไปแล้วคิงเดียเน่ตามด้วยเลสลอตมูไปที่เอาละ turn เดียวจบได้เลยไหมนี่ต่อยไปก่อนสี่แสนครับผมนะแล้วคิงเดียเน่ตบไปหนึ่งทีโอ้ สามล้านสี่เรียบร้อยครับผมนะเป็นกลายเป็นทีมที่เร็วที่สุดไปแล้วนะ turn เดียวจบโอ้เรียบร้อยโอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องหมูชาเอมนะครับแน่นอนครับผมวันนี้เราจะมาบอกทีมที่เร็วที่สุดณตอนนี้นะสำหรับศึกราชาเทพอสูรนะครับเร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมทีมเมลเดอร์เนี่ยเป็นโนหนึ่งนะครับแต่ว่าโนหนึ่งตอนนี้มันคือทีมนี้นั่นเองนะต้องบอกเลยว่าโอ้โห ทีมทูตนั่นเองนะผมนะที่มีเฮลบัม LR นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับผมนะครับผมนะทีมเราเนี่ยมีเฮลบัม LR นะครับแล้วก็คิงเดียเน่นะครับตามด้วยเลสลอตแล้วก็เบต้านั่นเองนะครับผมนะก็บอกว่า phase แรกเนี่ยใช้แค่ turn เดียวเท่านั้น <laughs> โคตรแรงนะครับอ่ะโอเคผมนะซึ่งนะครับผมนะในส่วนของนะครับทีมทูตนี้นะครับก็จะเป็นทีมนะครับผมที่มีเฮลบัมนะครับผมคิงเดียเน่นะครับแล้วก็เลสลอตแล้วก็เบต้านะครับบอกซ้ำอีกแล้ว <laughs> ส่วนอุปกรณ์นะครับผมนะก็จะใส่เป็นนะครับนะเลือดป้องกันนะครับเลือดป้องกันนะครับตามด้วยเลสลอตเป็นโจมตี damage critical นะครับแล้วก็เบต้าเป็นเลือดป้องกันนะครับผมแต่ถ้าใครเนี่ยครับอยากเอาความแรงขึ้นไปอีกนะครับก็ใส่ King ดี เอ็น เอ เป็นโจมตี damage critical ได้นะครับและในส่วนของการ์ดนะครับแน่นอนครับผมใช้การ์ดเพิ่ม stack พื้นฐานเผ่าทูตนะครับหรือนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีการ์ดนี้นะครับก็สามารถใช้การ์ดทูตใบอื่นได้เหมือนกันนะครับเช่นการ์ดทูตนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับหากพวกพ้องนะครับเผ่าทูตที่เข้าร่วมการต่อสู้รอดชีวิตนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับโอเคแล้วเราไปสลับไปอีกทีมหนึ่งก่อนนะครับอีกอีกทีมนะครับจะใช้เป็นส่วนของทีมเจ็ดบาปนะครับมีคิซึนะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่มีคิซึนะเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนคิซึนะเป็นตัวอื่นได้นะครับเช่นเช่นเอ่อป๋าเขียวหรือป๋าแสงก็ได้นะครับและถ้าไม่มีนัดเบ็ดนะครับสามารถเอาดัดมือโตได้เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับดัดมือโตได้นะครับเพราะว่ามันสามารถ up rank ตัวเองได้เหมือนกันนะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับแต่ว่าประเด็นคือเราอยู่ที่ทีมแรกต่างหากล่ะสำหรับทีมทูนะครับที่เฮลบัมเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มนะครับ damage ให้พวกพ้อง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่เข้าร่วมการต่อสู้ได้ด้วยนะครับและยังบวก stack พื้นฐานเผ่าทูตอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงและยังมี passive นะครับที่สามารถนะครับลดเลือดนะครับหรือว่าลดความสามารถพลังชีวิต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูได้ด้วยนะและเป็น buff เทาไงประเด็นคือเป็น buff เทาไงพอเป็น buff เทาแล้วมันหมายถึงอะไรเพื่อนๆมันสามารถใช้กับบอสได้ไงใช่ปะเอออ่ะโอเคผมนะไม่รอช้านะครับลองไปเล่นดูกันเลยนะครับผมไปกุลุย โอเค ทีม meta เรามาแล้ว <laughs> บอกเลยว่า meta โคตรๆนะจังหวะนี้นะครับน่าจะมีภาษีทำให้คนเนี่ยอยากทำ LR เฮลบัมมากยิ่งขึ้นนะ <coughs> อ่ะโอเคผมสังเกตนะครับพอเริ่ม turn เนี่ยบอสเนี่ยจะโดนไปเลยใช้ skill มาอย่างนั้นเลยก็โดนอะไรไปครับโดนนะครับผมนะ debuff นะครับหนามศิลานะครับที่จะลดความสามารถด้านพลังชีวิต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนไปสามอันเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับผมด้านพลังชีวิตเหลือเลือดแค่ห้าล้านเจ็ดเท่านั้นนะครับนะเพราะว่าความสามารถด้านพลังชีวิตเนี่ยลดลงไปแล้วนะครับเนาะมันทำให้อะไรมันทำให้ทีมเราเนี่ยสามารถจบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นหรือจบภายใน turn นี้ได้เลยไงนึกออกไหมเรากด buff ไปก่อนเลยเพื่อล้างนะและเพิ่ม damage ให้คิงเดียเน่นะตามด้วยครับผมนะแลนสล็อตต่อยไปแล้วคิงเดียเน่ตามด้วยแลนสล็อตมูไปที่เอาละ turn เดียวจบได้เลยไหมนี่ต่อยไปก่อนสี่แสนครับผมนะแล้วคิงเดียเน่ตบไปหนึ่งทีโอ้ สามล้านสี่เรียบร้อยครับผมนะเป็นกลายเป็นทีมที่เร็วที่สุดไปแล้วนะ turn เดียวจบโอ้เรียบร้อย และนี่เลยครับผมนะโนหนึ่งใหม่นะครับสำหรับทีมที่โคตรเร็วของทีมศึกราชาเทพอสูรนะครับนะ อ่ะพอเรามาเฟสสองเนี่ยก็ต้องเล่นธรรมดาแล้ว <laughs> เล่นปกตินะไม่ใช่เล่นธรรมดานะครับก็คือนะครับกลับไปอีกทีมนะครับที่เราเซตไว้นะครับนะแล้วก็นะครับถ้าเพื่อนๆเล่นทีมเดียวเหมือนกับผมเนี่ยก็ใช้การเอ่อเปิดโล่ของ Bloodbed ก่อนเนาะแล้วก็ตั้งท่านะครับตามด้วยใช้เคาน์เตอร์นะครับ up rank ให้นะครับให้เราดูการ์ดด้วยนะมีสอง สอง หนึ่งใช่ไหม สอง สอง หนึ่งนะครับ up rank ให้ดัตไปนะแล้วก็ใช้คิซึนะเนี่ยโจมตีไปเพื่ออัพการ์ดของคิซึนะด้วยนะครับ อ่ะลองดูไหม up rank ไปก่อนเลยแล้วคิซึนะตีไปเพื่อ up rank ตัวเองนะเรียบร้อยครับ อ่ะแล้วเราก็จะมีการ์ด ใช่ไหม <laughs> เราก็จะมีการ์ดนะทั้งสองถึงสี่ใบนะ โอเค จบไวไหมทีมทูตกลายเป็นทีมที่ไวที่สุดไปแล้วนะโคตรไวเลย <laughs> อ่ะ แล้วเรานะครับก็ทำตามกฎให้เรียบร้อยนะครับสอง สอง หนึ่งใช่ไหมเราเอาสอง สองไปก่อนเลยแล้วก็หนึ่งนะอ่ะสอง สอง หนึ่งไป สองไปก่อนเลยลดเกรดไปด้วยนะแล้วก็หนึ่งอ่ะเอาไม่ใช่สอง สอง หนึ่งนี่หว่า <laughs> สอง สองแล้วก็หนึ่งไป ทำให้เราได้ buff ยังไงล่ะ ปึ๊บไปได้ buff ไปก่อนนะ โอเค แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีตั้งท่าให้เรากลับไปอีกทีมนึงก่อน <laughs> สอง สาม หนึ่งใช่ไหมอ่ะ ในเมื่อเรากลับมาทีมนี้เราขอใช้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะ buff ไปก่อนหนึ่งทีเลย แล้วก็เลื่อนการ์ดไป buff พลังป้องกันไปครับทีมทูตครับผมนะรับ damage ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เอามารับ damage ก่อนแล้วกันนะไวแค่ phase หนึ่งนะพอมันไวเกินไปเราไม่มีการ์ดที่เป็น rank up ไงเราก็ไม่สามารถเล่นได้นึกออกไหม อืมติดอดทนไปดิ <laughs> แล้วพลังนะครับ หรือว่าเลือดของบอสเนี่ยก็ลดลงด้วยนะ นึกออกไหม ความสามารถนะครับก็ลดลงเรื่อยๆนะ ทำให้เราเนี่ยเก็บบอสได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะ เรียบร้อยครับ แล้วดูเลือดบอส โอ้โห เหลือ ห้า ล้านแล้ว อ่ะ โอเค กลับไปที่นัดเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ ใช้ สอง นะ สอง แล้วก็ สาม แล้วก็ หนึ่ง เหมือนเดิมเนาะ สอง สาม หนึ่ง ไหม เอาอะไรดี สอง สาม หนึ่ง นี่กัน <coughs> เอาสองไป ปึ้งไว้ แล้วหนึ่งนัดปาดเข้าไป เรียบร้อยครับ แล้วเราก็บัฟเนาะ แล้วก็ราชาปีศาจก็สามารถปิดใน turn นี้ได้แล้วนะ ง่ายไหม โคตรง่ายนะ <coughs> อ่ะ มานะครับ หรือว่าเราทีมคิงเนเน่ปิดดี เพื่อให้มันดู โอ้ แต่ว่าไม่มี <laughs> ไม่มีการ์ดหมู่นี่หว่า ชิบหายละ ไม่เป็นไรเนาะ ถ้างั้นเราก็ใช้ทีมปกติแล้วกันนะครับ โอเค บัฟซะหน่อยแล้วกัน แล้วก็ซัดเดี่ยว ซัดหมู่ไป น่าจะจบละ buff stack เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วดัดปาดไป โอ้ เอาชิบหายแล้ว <laughs> ตายปะเนี่ย เฮ้ย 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 อย่าได้คอนเทนต์เพิ่มนะ เรียบร้อย เรียบร้อย คิงเดเน่ต้องรับหน้าที่ปิดอีกแล้วนะ นี่คือได้คอนเทนต์เลยนะ <laughs> อ๋อ โอเค โอเค ไม่เรียบร้อย เพราะว่าจริงๆผมเห็นเกรดไง ถ้าคือถ้าบอส ulti มานี่คือเรียบร้อยแน่นอน <laughs> เออ อ่ะ โอเค ปิดตานี้มา สองสองสองเหรอ สองสองสอง ไม่มีว่ะ ไม่มี แต่ถามว่าเราแคร์ไหม ไม่แคร์ เพราะเราจะปิดตานี้ยังไงล่ะ ปิดไปซะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับทีมที่โคตรเร็วที่สุดนะครับนะ เฟสแรกเนี่ยใช้แค่ turn เดียวเท่านั้นนะครับ ก็ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ สำหรับศึกราชาเทพอสูรนะครับ โอเคครับผม คลิปก็ประมาณนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะครับ แล้วก็มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับผม พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ ขอเป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับผม ขอบคุณครับ